Hey guys, this is the part two of this Chiang Mai trip and now we have gone to uh, the restaurant at Pai and now uh, this restaurant is called cocolino This is the beautiful place to stay, look there is กินเชียงใหม่เชียงใหม่หมูปิ้งโซบีกว้าวจะทำแบบนี้เลยเปรบเทียบกับมือวันนี้ายใหญ่เท่าน้ามาวินเลยอร่อยไหมกินไม้เดียวอิ่มอ่ะนะมาวินมาวินมาสมาวิน can't fight you! Hey! Marvin! Is there anybody here? Knock knock! Peek-a-boo! Swimming. The hot spring swimming, and now we are going to uh, go go to the new hotel, and and we change shirts because uh, we don't have any more shirts, so we wear the uh, this one. Yeah, Thai style. เราเข้ามาถึงในโรงแรมที่ปายแล้วนะคะโรงแรมเราน่ารักมากชื่อปลายวิลเลจบูติกโฮเทลรีสอร์ทนะคะเมื่อกี้เราอยู่ห้องข้างในสุดเลยเป็นบินล่ารัศบิล่าสองห้องนะคะต,ตอนนี้เรากำลังจะไปดูสระว่ายน้ำเพราะว่าเดี๋ยวดีจะมาวิ่งไปไว่ายน้ำตรงน,นั้นแล้วดูซิว่าสนุกกันแค่ไหนทีได้ยินเสียงมาวิ่งแว๊บมาเลยไกลเลย จอส,สองพ um. ่อล uh ูกไปแล้วเดี๋ยนะเดี๋ยวไปดูนั่นไงสองพ่อลูกเจอแล้วสองพ่อลูกเป็นยังไงก my ี่คนยันมีรอยแฟนนะนิดหน่อยค่ะ I'm d e s t i n e t you อีดโดนไ 아, <laughs> <laughs> มาวิวายเดี๋วมาดีเลโอเคนี่คือรถปลดของมาวินใช่ไหมเช็อกโกแลตออกทำให้จกินกินดูช็อกโกแลตแค่จุด2จุดนี้ก็ไม่กินดูไม่เหอนแกไม่ออกช่วยนี่อะไรคะเดี๋ยวนี้ปลหมูย่าง อร่อยเนาะบอกรับประกันแม่อร่อยก็เอาตังค์ดีๆอ,อ,อ้อาว เบลคนรดูเฟรนด์ว wow. <l ots> ันว้าวเรียเลยอย่างนี้แล้วใครจะกินด้วยได้อ่ะเรีย <l ots> <l ots> ทั้งอันเลยฝันหน้าก็ไม่มีดูก,กัดไหมล่ะหน้าฉงฉานอ่ะมามินแ,แ,แต่แล้วแต่แล้วอะไรคะมามินโพสต์คลาสเหรอ เล็บไบปจะเน่ต <love> ้องมันก่อู่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะีนโอเคไปดูก่อนจะเขียหาไพี่ลมพ่ี่ลมไม่ได้มาเที่ยวกับมาบินด้วยใช่ไหม

to